สวัสดีครับคณะกรรมการแล้วก็รุ่นพี่ทุกคน ผมชื่อนายกรวิทย์สุพรครับ ชื่อเล่นชื่อ Ikkyusanstudy อยู่ม .ห้า โรงเรียนสุนบุรีครับ มาสมัครเข้าค่ายเล่นกับไฟครั้งที่ สาม ของโครงการวิศวะไฟฟ้า และเซมิคอนดักเตอร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ส่วนตัวเราชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วครับ เช่นเรื่องไฟฟ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ อย่างเช่น เอ่อ KidByte Arduino คือช่วงมต้นเราทำเกี่ยวกับโปรเจกต์ Arduino IoT ใช้แบบ อี เอส พี สามสิบสอง หรือว่า Node MCU ไปมาก แล้วก็เลยสนใจเรื่องนี้แล้วแบบในเทรนด์ปัจจุบันมันมี เอ ไอ เข้ามาแล้ว ซึ่งเบื้องหลัง เอ ไอ ก็คือการ์ดจอแล้วเราแบบสนใจเรื่องนี้มาก ก็อยากรู้ว่าแบบในทางวิศวะไฟฟ้าแบบมันมีวิธีคิดแล้วก็สร้างยังไง หวังว่าจะได้รับเลือกครับ สวัสดีครับ